เที่ยงคืนสิเป็นไง
ฉางไห่ cancel
เป็นไง นี่อันนี้ ไม่มีตั๋วไม่มีเที่ยวบิน คุณเราเช่าจักรยานที่เมืองจีนได้ผ่านอาลีเป
ไหนเสร็จยัง
เราเสร็จแล้ว
เสร็จสิ
อ่ะ ตามมาค่ะ ไป เดอะบันจ้าเดอะบันตรงนี้นะคะ เราก็มาชมวิวเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 12 ตุลาตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย เนื่องจากเราซื้อตั๋วผ่าน Lazada มาใช่ไหมแล้วเราก็ซื้อ Booking มา เราก็เห็นแล้วมันเป็นคืน 12 ไป 13 ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 13 เราก็ต้องมา 12 ถูกไหม แล้วเราเห็น flight
เอาไปเช็คอินไหมเขาดู
นี่เราเห็น flight ก่อนเราโชว์ก่อนเรามาถึงใช่ไหมเราเห็นอย่างนี้ก่อน
นี่พาไปดูเลยเนี่ยป้ายเนี่ย
เราเห็นป้าย เนี่ย
เที่ยงคืน 10เนี่ยเที่ยงคืน10
มันขึ้น ของเรา ใช่
พามาดูเที่ยงคืน10
เที่ยงคืนสิเป็นไง
ฉางไห่ cancel
นี่อันนี้ ไม่มีตั๋วไม่มีเที่ยวบิน
ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วด้วย
ทำการเช็คอินเรารถไฟได้เลยมา ทำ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 
โชว์ตั๋วเช็คอินกัน
ทำทำทำ ดูดี น้องได้อะไร วันที่14
14 เดือน 10
แล้ววันนี้แหละ12ทำไงล่ะจ๊ะ
พรุ่งนี้ต้องมาใหม่
โรงแรมก็ทำไปหมดแล้ว โอ้หัวจะปวด
ต้องกลับบ้านแล้ว
ชลบุรีจ๋า รอก่อน ตอนนี้จีนยังไม่เปิดต้อนรับน้องพลอยกับน้องเติ้ล
เราซื้อตั๋ว ไม่ใช่ซื้อที่พักไปแล้วด้วย
ซื้อที่พักแล้วต้องยกเลิกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะไม่เคยเลยครั้งแรกในชีวิตค่ะเพื่อนๆ
แล้วต้องไปยกเลิกเขาเอา
เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาก่อนเนาะว่าการยกเลิกยังไงเราจองไปใน trip.com นะเดี๋ยวเราไปอ่านก่อน น้ำตาไหลพราก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
นี่บินมาตั้งแต่ก็หลายนั้นไม่ใช่ทริปสองทริปแรกที่เคยจองตั๋ว
แนะนำเพื่อนๆอย่าลืม
แนะนำเพื่อนๆอย่าลืมเช็คอินออนไลน์มาก่อนนะคะเราจะได้รู้
หรือไม่ก็ดูก่อนว่ามันยกเลิกไหม
โทร มาที่ ถ้าแบบว่าทำออนไลน์ไม่เป็นเหมือนเราเนี่ยบางทีเราก็โง่เราทำงานเยอะเนาะ โทรมาที่สนามบินแล้วก็ขอสายเขาเรียกเลยนะ บริษัทที่เราไปอย่าทำเหมือนพลอยกับเติ้ลพลอยกับเติ้ลชะล่าใจอ่ะแต่เราได้เมลของตอนขากลับเนาะว่ามันเปลี่ยนแต่อันเนี้ย เราน้ำตาจีไหลอ่ะทำไงดี
เจอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังต่อว่าได้ไปหรือเปล่า กลับมาสนามบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่เรากลับมา ต้องเรียกว่าครั้งที่2ของในรอบเมื่อวานกับวันนี้เนาะ เมื่อวานเราไปเกอร์วันนี้เราไม่เกอร์นะคะ นี่นี่นี่
เวลาเดียวกันเลย
ใช่แล้วนะ
ฉางไห่ เกต22
นี่ของวันนี้ ตึดึม เราไม่เกอร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะได้บินแล้ว
เจอกันเซี่ยงไฮ้
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถึงจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ metro ของลายที่2นะคะ สีเขียวอย่างนี้ นี่ วันนี้เราเลือกที่นั่ง metro เพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราจะนั่ง maglev นะคะ เราอยากสัมผัสเนาะบรรยากาศสองแบบ ตามจริงก็ใครจะซื้อ maglev มาไปกลับก็ได้ แต่เราเลือกแบบ metro ขาเข้าเมือง ตอนนี้เราจะไปนานจิงเวสกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่นู่น ตอนนี้ก็ ประมาณ 7:30 เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าที่แถว นานจิงเวสกัน
ใช้เวลาประมาณ
ใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ จากตัวสถานี สนามบินนะคะ
พูดตรง
ใช่สนามบินมู่ตงเพื่อจะเข้าไปในตัวของนานจิงเวส มื้อแรกที่เซี่ยงไฮ้ของเรานะคะ นี่ตอนแรกเราจะไปหลายๆ snack แต่ว่าคนเยอะมาก เราเลยมาที่นี่ เห็นชื่อร้านไหมอะ เราสั่งของมานะคะ 4อย่างนี่ข้าวหน้าหมู แล้วก็อันนี้อร่อยเป็นบะหมี่นะคะ
นี่อร่อยมาก
แล้วก็ราดด้วยปลาไหล นี่ แล้วเขาก็จะให้ถ้วยอย่างนี้เรามา แล้วก็เอาบะหมี่มาใส่ในนี้นะคะ แล้วก็เอาปลาไหลมาใส่ในนี้ นี่
มาให้ทั่วเปล่าถ้วยเปล่ามาถ้วยเล็ก
ใช่ให้ถ้วยเปล่ามา แล้วก็อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเป่าหมู เสี่ยวหลงเป่ากุ้ง อร่อย
กินให้ดูหน่อย
กินให้ดูดีกว่า
เป็นไงข้างในเนื้อ
ทำไมนะ มันก็จะมีหมูแล้วก็มีวิญญาณกุ้งเล็กๆน้อยๆนะ อยู่หน้า Starbucks Reserve กันแล้วนะคะนี่ เป็น Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดของเซี่ยงไฮ้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีกาแฟอะไรหรือว่ามีขนมอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงละ
3:15
3:16 อากาศก็กำลังดีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 26 องศา ดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกาแฟกัน เขาบอกข้างในมันจะมีแบบ special
เรามายังไง นั่งรถไฟฟ้ามา
เรามาจากที่พักเราอ่ะนั่งอันนี้ก่อนเรานั่งดีดี
อืม
ดีดีเสร็จแล้วเราก็ไปลงจิงอานจิงอานเสร็จแล้วก็ใช่ไปดูจิงอานแล้วก็
เราไปแวะวัด
นั่งรถไฟสายสีเขียวขึ้นมาอยู่ที่ ชื่ออะไรนะหนานจิง
เวส
ไม่สถานีมันชื่อหนานจิงเลยใช่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
มันชื่อหนานจิง
แล้วก
ขึ้นสายสีเขียวสาย2
็ เมื่อกี้ค่าเข้าวัดเท่าไหร่
50หยวนค่ะ
คนละ
ใช่ที่จิงอันนะคะ จะอยู่ที่50หยวน
เราไม่ได้เข้าเราขอถ่ายรูปมานิดหน่อยก็พอ
ใช่เราไปแชร์ภาพมาฝากเผื่อพี่เติ้ลมีภาพขึ้นให้
<laughs>
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ไป
คุณเราเช่าจักรยานที่เมืองจีนได้ผ่าน Alipay
ไหนเสร็จยัง
เราเสร็จแล้ว
เสร็จสิ้น
อ่ะ เราใช้แอป Alipay ใช่ปะเราก็เปิดมาสแกนจ้ะสแกนเสร็จก็มันก็มีลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ
ต่อเงินน่ะ
ใช่แล้วพอทำเสร็จมันก็จะ hello hello
3-4 หยวนประมาณ
3.6
ไม่กี่บาทหรอก
ใช่ แต่เราตื่นเต้นตรงนี้แหละ
ไป เราจะปั่นไปเดอะบันกัน
ไปจ้ะ แทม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 
ฟาร์มจักรยานได้แล้วนะ
ไป
พร้อมยังครับ
ไปฮะ
ครับ ไปครับ
ตามมาตามมาค่ะ
ไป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  อันนี้กงหยวนสาธารณะใช่ อ่านออกแค่นั้นนะคำว่ากงหยวนเสียอะไรไม่รู้
เดอะบันจ้าเดอะบันเดอะบันตรงนี้นะคะ เราก็มาชมวิวเนาะตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นหนานจิงโรดนะคะ ด้านโน้นโน่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเดอะบันข้างหลังก็จะเป็นหอไข่มุกยอดนิยมนะคะนู่นแล้วก็ตึกที่สูงที่สุดเนาะแต่ก่อน
มันสูงทะลุเมฆไปเลยดูดิ
ใช่สูงทะลุเมฆตอนนี้มีเมฆเห็นไหมเลยเมฆขึ้นไปนู่นละ
ตอนนี้เวลา 5:30
ตอนนี้ 5:30เราก็รอไฟที่จะเปิดอยู่นะคะให้มันครบๆใช่มันก็รอไล่ๆเปิดละตอนนี้ก็จะมีฝั่งนู้นนู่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 นเขาก็เริ่มแบบเปิดเป็นแบบตึก
เราทยอยเปิดอ่ะ
ไฟแสงสีสวยมาก
คนเยอะเหมือนกัน
คนเยอะมากเขาก็มารอชมไฟกันนะคะ ตอนนี้มันแบบใกล้เข้าหน้าหนาวเขาเนาะมันก็จะมืดเร็วหน่อย เพราะฉะนั้นก็ได้มาชมไฟเร็วเดี๋ยวชมตรงนี้เสร็จเราก็จะไปถนนหนานจิงโรดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เราปั่นจักรยานมาเราก็เพื่อให้มาชมไฟให้ทันเนี่ยแหละ กลัวมันจะมืดก่อน ดูวิว ตัวหอไข่มุกยังเปิดไม่เสร็จเลยแม้ไฟ คนเยอะอะ บรรยากาศตอนเปิดไฟของเรานะคะ ที่เดอะบานีดู หอไข่มุกตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงนะคะ เดือนตุลาเขาก็จะเปิดไฟตอน6โมง ซึ่งเวลาเปิดไฟเนี่ยจะเป็นตั้งแต่6โมงจนถึง1ทุ่มแล้วแต่ช่วงเวลาที่ช่วงไหนที่เขาเรียกอะไรฟ้าเปิดฟ้า ค่ำเร็วอย่างนี้เนาะ
อันนี้มันเปิดพร้อมกันหมดเลยนะฝั่งตรงข้าม่ฝั่งอะไร6 โมงพอดี
ใช พอเวลาเปิดเขาก็จะไล่เปิดพร้อมกันหมดเลย
สวย
สวยมาก แบบข้างหน้าก็จะเป็นสีๆใช่ไหมข้างหลังจะเป็นทองทองส้มๆ แล้วตอนนี้แบบอากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย คนจีนเขาก็นิยมมาถ่ายรูปนะคะ ชมวิวกันเต็มเลย คนเยอะมาก เป็นไงบ้าง
ก๋วยจั๊บยวนใส่หม่าล่าครับ
ไหนดูสิ
นี่มีกึดมีเอ้ยแต่มันก๋วยจั๊บยวนเป็ด
อันนี้อะไรอะ
มีเครื่องในเป็ด เป็ด
ลองชิมอันอื่นดิ
อันนี้เสี่ยวหลงเป่าไหม
ลองชิมเร็ว
ลองอันนี้แล้วกัน ไก่ทอด <laughs> อร่อยดีไก่ทอดหม่าล่า
ชิมไอ้ก้อนนี้ดีกว่า มันจะมีทั้งแบบกุ้งแล้วก็แบบปูนะ เราสั่งไปอย่างละ2ก้อนอะ
อุ้ย
อุ้ย พลอยว่าพี่เติ้ลเอาใส่ช้อน
สแควช
ใช่ มันจะเป็นเหมือนเสี่ยวหลงเป่าเป็นแบบว่านึ่งอะแต่อันเนี้ยเป็นทอด ต้องดูดน้ำก่อนนะร้อน
อืมดูข้างในนี่
อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นปูที่มันออกมา
โอ้ อร่อยดีเหมือนกัน
อร่อยไหม
อร่อยดี
นี่ของพลอย กินข้าวค่ะ อาหารมื้อเย็นของเราเมื่อกี้นะคะ จะเป็นร้านนี้ อร่อยมากมันเหมือนเสี่ยวหลงเปาแต่ว่าเป็นแบบในเวอร์ชั่นแบบทอดอ่ะ มันจะมีเป็นกุ้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นปูด้วย เราสั่งกุ้งด้วย แล้วก็สั่งปูด้วยอร่อยแนะนำมากเลยถ้าใครจะมานะคะ ร้านตรงนี้
เรากินไปสองคนตก
ใช่
300 บาท
300หน่อยๆทั้งสองคนเลยนะคะ ก็จะมีบะหมี่
รวมกันแล้ว300 บาทนะ
ใช่ บะหมี่คนละจานแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ
ไม่แพงด้วย
อีกจานหนึ่งแล้วก็มีเนื้อไก่ย่างหมาล่าเนื้อหมูย่างหมาล่าด้วย อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยกว่าร้านเมื่อเช้า
แนะนำมากๆเลย
แนะนำมากๆเลยถูกปากแน่นอน
นี่ร้านนี้ อ่านไม่ออกว่าชื่ออะไรแต่เดี๋ยวปักให้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ เดี๋ยวปักไว้แล้วก็ search ตามชื่อนี้แล้วกันเนาะเจอแน่นอนค่ะ ระวังรถ